ร้อยครับ
ใส่เส้นเลย ใส่เส้นไปเลย
มีสักหน่อยกันนะ อืม โอ้ เรากินกันครับ สวัสดีครับ สวัสดี อีกครั้งนะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาตำวันนี้ กุ้งปลาหมึกส้มตำกุ้งปลาหมึกวันนี้นะ เดี๋ยว ง่ายๆแล้วกันนะครับ ใส่กระเทียมไปก่อน มีพริกวันนี้พริกสดแล้วกันกับพริกแห้ง ใส่ด้วยกันไปใส่ไปหลายๆมา โอ้แบบ อุ้ยสะใจสะใจเลยเนาะ ชอบเว้ย ใส่พริกลงไปกันครับ นะ ใส่พริกครับ ที่จะมาตำส้มตำ เรียบร้อยครับ ทำเสร็จแล้วก็เดี๋ยว ใส่ ตาลปี๊บ ตาลมะพร้าวไหม โอ้ไข่ตู้เย็นแข็งไว้อุ้ย ผงชูรสครับ ใส่ได้แซ่บหลาย ก็ น้ำปลาร้า ใส่ไป หนึ่งทัพพีก่อน น้ำมะนาวครับ เขือเทศครับ ชิมมานะ แต่ดูแล้วมันหลาย เดี๋ยวใส่น้ำปลาอีกครับ ช้อนหนึ่ง <coughs> มะนาวสักหน่อย เห็นตากล้องมาดูใกล้ๆ ใส่ก่อน เส้น พอไหม พอแล้ว ก็ตามด้วยนี่ กุ้งปลาหมึก ใส่มาก่อนเลย โอ้กินหมดไหมเนี่ย เรือไม่น่าเหลือนะ <laughs> คลิป แรกไม่ได้ทำนานหรอกคลิปลงยูทูบ 3 เดือนแล้วมั้ง วันนี้เรามาจัดเลยส้มตำ
ใส่เส้นอีกอะ ใส่เส้นไปเลย
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ตามใจคนกิน
อืมได้ กินหมดนั่นแหละ มีแค่นิดเดียวเอง เทน้ำ
ได้แล้ว
เทน้ำออกจากชามด้วย
ลองชิมก่อน ชิมมีสักหน่อยก่อนนะ
จืดเปล่า จืดเปล่า
ดู เต็มครกเลย โอ้ โหน้ำได้
เมื่อกี้ไม่ใช่ตักน้ำลงไปด้วย
ก็มีน้ำไปได้เลยน้ำลวกก็ มา เรียบร้อย ไหน โอ้ มีปูให้นะแต่ไม่ใส่ ไม่ค่อยชอบกินปู ปูดองอะ
ต้องปูนาหนึ่ง
แต่ว่า เวลาไปสั่งข้างล่างก็สั่งแต่ตำปูปลาร้าเลย แต่เวลาตำกินเอง
มีอยู่คนหนึ่งก็สั่งตำปูปลาร้าไม่เอาปูว่าเงี้ย
ก็ตำปลาร้าเฉยเนาะ
ก็เขาบอกว่าตำปูปลาร้าค่ะแต่ไม่เอาปู
เดี๋ยวเราไปซื้อเขาตำปูปลาร้านะแต่ว่าไม่กินใส่ไว้เฉย แต่ตำกินเองไม่ใส่โอ้โหหลายไป
ครกนี้เท่าไหร่เนี่ย
จับปากดู
กุ้งเท่าไหร่
กุ้งปลาหมึกก็200แล้วนะ เรียบร้อยโอ้เยอะมาก เดี๋ยวเรากินกันครับ ครับนี่ส้มตำ หมึกกุ้งนะส้มตำทะเลไม่
ไม่รู้
รู้เขาเรียกอะไรแต่แค่มีกุ้งกับปลาหมึกนี่เสร็จเรียบร้อยครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับให้กำลังใจนะครับ กับผมแล้วกัน นาอุ๋ยกินกันเที่ยวนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ